ม หอมอ่ะ อืมดี
แนะนำร้านอร่อยย่านถนนสุขุมวิทย่านศรีราชากันนะจ๊ะวันอันนี้จะไม่ตัดเสียงเนาะก็คือจะแบบให้ได้ยินเสียงจริงก็คือข้าวมันที่ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่อยากกินแต่แรกคือข้าวมันส้มตำ
อืม
ของจริงที่มันเป็นส้มตำเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนกับส้มตำไทย
หอมอ่ะ เออข้าวมันหอมมากแล้วดีมาก
ข้าวมันคือหอมแบบ หอมมากแล้วใส่กระเทียมเจียวเข้าไปคือมันเลิศอะพอได้สั่งอันนี้คือหอยแครงช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะหอยแครงจะตัวไม่ใหญ่มาก แต่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม เป็นซีฟู้ดที่ถูกต้อง
ใช่มันคือซีฟู้ดที่ถูกต้องจริงๆจัดจ้านอันนี้ก็คือเหลาปูม้า
อืม ดี
บอกไม่ถูกจริงๆคือกินแล้วมันสดมันอร่อยมันดีอ่ะคือแบบนั่งดูดกันสนุกสนานมากเลยกับเพื่อนๆแล้วคืออันเนี้ยน้องเป็นคนอยากกินเลือกนั่งหาร้านนี้ตั้งแต่เกาะลอยก็เลยขี่กลับรถมา
หมดแล้ว
มันใช่มันที่ถูกต้องแล้วคือจานหนึ่งอ่ะให้ใหญ่ให้เยอะไปเลยเนี่ย100 กว่าบาทคือ
กันนั่งหามาเก่งมาก
โอ้ตอนแรกนึกว่าราคาน่าจะสูงกว่านี้แต่จริงๆอ่ะราคาสมเหตุสมผลใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากแล้วคือกินอันไหนก็แบบว่าชื่นชมชื่นชอบยิ่งอันนี้เขาบอกว่าชื่อเมนูคอหมูจริงๆ พอได้กินคือคอหมูจริงๆคือมันเพลิดเพลินมากมันน้อยอันนี้คือหอยที่เห็นมานะคะก็คือแบบรสชาติซีฟู้ดที่ถูกต้องจริงๆจัดจ้านถึงแบบเปรี้ยวเผ็ดอุ้ยมีหวานอ่อนๆแล้วคือคอหมูเป็นแบบนี้เลยก็คือแบบจริงๆก็คือคอมันจะมันน้อยนี่คือส้มตำ แบบข้าวมันที่มันถูกต้องนี่คือ recommend เลยที่เพื่อนอยากกินแล้วก็คือกินแล้วแบบสุดๆไปเลยกินแทบจะล้างเลยอันนี้คือส้มตำปูม้าตอนแรกอยากกินอันนี้แต่พอไปเจออันนั้นทิ้งเลยค่ะแต่กินได้อร่อยตำซั่วคือดีอันนี้ก็กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่นะคะราคาของหวานก็อยู่ที่ประมาณ40 บาทคือร้านนี้รวมเมนูประมาณนี้ร้านนี้ไปหาง่ายมีที่จอดรถ